วันนี้เรามาอยู่กันที่ดอนเมือง มาเก็บงานนะคะ เป็นงานติดตั้งทั้งหลัง ส่วนตรงนี้เป็นงาน ชั้นสองนะคะ อันนี้เป็นบานเลื่อนแบ่งสี แล้วก็มีช่องแสงด้านล่าง เพราะบานค่อนข้างสูงไงคะเราเลยต้องแบ่ง เนี่ยค่ะ เป็นช่องแสงด้านล่างเพื่อความแข็งแรงของบาน ค่ะ งานที่นี่เราทำทั้งหลังนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนกันทุกชุด เป็นประตู บานเลื่อนแบ่งสีแล้วมีมุ้งตรงกลาง นะคะ เป็นมุ้งตรงกลาง ส่วนบานนี้เป็น หน้าต่าง บานเลื่อนสลับ ก็จะมีมุ้งทุกบานนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นบานปิดตาย ด้านบนเป็นบานเลื่อนสลับ ระหว่าง บ้านต่อไปอีกหลังหนึ่ง ค่ะ เป็นบ้านใต้ ส่วนตรงนี้เป็นบานสวิงนะคะ บานเปิด ฝั่งนี้เป็นบานปิดตาย ฝั่งนี้ก็เป็น บานกระทุ้ง บานกระทุ้งค่อนข้างยาวค่อนข้างสูงนะคะ แล้วมีช่องแสงด้านล่าง ค่ะ เป็นบานกระทุ้ง มีบุ้งทุกบานนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นบานเลื่อนสลับ ไซส์จะใหญ่หน่อยไม่มาตรฐาน ก็ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าของเรานั้น จะตัดตาม ช่องงานจริงของลูกค้าก่อนจะผลิต เราก็ต้องมาวัดหน้างานจริงก่อน ไม่ใช่บานมาตรฐานนะคะ ทุกบานจะเป็นงานตามหน้างาน แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งแบบไหน นะคะ วันนี้เรามาเก็บงาน จะเป็นบานอลูมิเนียมสีดำกระจกใสทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ งานของเราจะรับประกันทุกงานนะคะ1 ปี ไม่ว่าจะเป็นน้ำรั่วน้ำซึมหรืออุปกรณ์ติดขัดเปิดไม่ออกของเรา service ให้หมดค่ะ1 ปีนะคะ ไปงานที่ดอนเมืองขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้กับทางร้านถนอมได้มาดูแลและร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ